อำนาจตุลาการเป็นอำนาจเดียวใน3อำนาจอธิปไตยนี้ที่ไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชน การทำงานภายใต้พระปรมาภิไธยยิ่งนานวันเข้าก็ยิ่งทำให้ศาลกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปทุกทีทุกทีทั้งที่เป็นเพียงการทำงานภายใต้พระปรมาภิไธยเท่านั้นถ้าตุลาการได้ทำความผิดตุลาการก็ต้องเป็นคนรับความผิดนั่นเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพระองค์ท่านสิ่งที่ยืนยันอย่างเป็นรูปธรรมค่ะที่ดิฉันเห็นได้ชัดและใครๆก็ได้เห็นการสถาปนาให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปทุกทีทุกทีแทนการเป็นข้าราชการของประชาชนแทนการที่จะเป็นกันเองดิฉันยังเรียกร้องความใกล้ชิดและความรู้สึกเป็นที่พึ่งที่หวังในเรื่องการเรียกความยุติธรรมในประเด็นต่างๆที่เป็นรูปธรรมค่ะท่านประธานดิฉันเห็นได้จากกฎหมายเรื่องละเมิดอำนาจศาลที่เราจะเห็นได้ชัดว่าในประเทศไทยนี้นะคะมีการใช้กฎหมายเรื่องละเมิดอำนาจศาลแตกต่างไปจากนานาอารยประเทศค่ะแต่ของประเทศไทยเรามีความแตกต่างค่ะท่านประธานเรามีการตีความอย่างกว้างไม่มีขอบเขตและมีการใช้ข้อหาละเมิดอำนาจศาลนี้มาริดรอนจำกัดเสรีภาพของประชาชนแม้แต่คดีโปรยกระดาษที่บันไดหน้าศาลอาญาคุณเบญจาอปันค่ะได้โปรยกระดาษนะคะ A4 เท่านั้นค่ะแต่โดนลงโทษด้วยอัตราโทษสูงสุดคือสั่งจำคุก6เดือนนะคะซึ่งเป็นโทษจำที่สูงสุดที่กฎหมายมาตรานี้กำหนดได้ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าการกระทำนั้นมันไม่ได้ไปทำให้กระบวนการพิจารณาคดีในห้องพิจารณาคดีต้องสะดุดลงอยากให้กระบวนการยุติธรรมไทยมีความใกล้ชิดและมีสำนึกในการทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้ทำงานภายใต้พระปรมาภิไธยและใช้อำนาจมากดทับเสรีภาพของประชาชนในประเด็นต่างๆที่ไม่มีความจำเป็นดิฉันขอฝากท่านประธานถึงกระบวนการตุลาการและถึงท่านประธานศาลฎีกาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ